ยายเขาบอกว่าได้ผัวฝรั่งเนี่ยอย่างน้อยต้องส่งเงินให้เป็นแสนๆเด้ผัวฝรั่งบ่รวยสิเอามาเฮ็ดหยังมีคนบอกว่าเอ่อผัวฝรั่งน่ะมันมีทั้งขี้นกบ่ขี้นกตาประเภทให้บ่ได้ก็อย่าเอาเถอะว่าซั่นแล้วยายจ๋าคิดว่าจังใดมีบ่ว่าฝรั่งให้เมียใช้เดือนละเป็นแสนแสน ยายจ๋าขอตอบ มีมีจริงบุญวาสนาเขาแต่บุญวาสนาเฮาสิได้คือเขาบ่เปรียบเทียบยากได้คือเขาแต่บุญวาสนาบ่ถึงก็ต้องรอต้องหาต้องสู้ต้องมุ่นอยู่หั่นตินะถ้าชีวิตเฮาเนาะบ่เคยได้กับไผสิได้เดือนละหมื่นอืมเงินหมื่นนี้ที่เราหาบ่ได้จากใครเลยนะเฮาดิ้นรนหาเองก็ยังบ่ถึงก็นั่นคือความโชคดีของเฮาแล้วสิไปเปรียบเทียบบ่ได้หรอกว่า ทุกคนได้ผัวจะต้องได้เงินเดือนเป็นแสนเนาะยิ่งถ้าแต่งงานมาแล้วนะการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอีกหลายสิ่งหลายอย่างเด้อสาวอ่าก็ขอให้ได้ขอให้โดนสมหวังทุกประการที่ยากใดแต่ถ้าเฮาบ่ได้เฮาก็ต้องวัดความโชคดีที่ตัวเราเองนะคะว่าวาสนาเราได้แค่ไหนวันนี้มีฝรั่งชีวิตเราดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมนะคะนี่แหละคือปัจจัยที่ต้องวัดช้างขี้ขี้ตามช้างเนาะเปรียบเทียบฟังเขาแล้วทำให้เราทุกข์เพราะเราไม่ได้เราก็ต้องตัดใจยอมรับความเป็นจริงว่าบุญวาสนาเรามีแค่นี้และก็ทำให้ดีที่สุดมาแล้วก็ต้องต่อยอดไม่ว่าจะได้เงินเดือนเท่าไหร่นะฮะยามรักเนาะเขาก็ทุ่มเทให้นะเสริมให้ทุกอย่างพอหมดรักขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกกลับคืนก็ยังได้เลยโลกปัจจุบันนะคะที่พูดย้ำๆซ้ำๆอยู่เสมอเออความโชคดีแตกต่างโชคดีแล้วนะคะตอนรักษา ที่จะให้มันอยู่นานๆนะหรือป้องกันไม่ให้หลุดมือเราไปนี่มันก็ยากอยู่เด้นะแต่มันก็มีทางออกใช้สติเอาประสบการณ์คนอื่นที่ยายจ๋าเอามาเล่าสู่กันฟังวัดกับตัวเองชีวิตเทียบเท่าคนอื่นไม่ได้นะบุญวาสนาก็เช่นกันถ้าเรามีบุญแค่นี้เราก็ต้องยอมรับแค่นี้อย่าคิดแข่งและวัดบุญวาสนาใครเด้อจะสาวเนาะคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจจ้าขอบคุณที่ถามมาผู้ใดคิดสิ่งใดเสริมเติมให้กับเขาด้วยเนาะน้องเขาด้วยนะคะ สาวๆกำลังเดินสายฟอพินิจพิจารณาสายเปรียบเทียบ กับสาวๆด้วยกันคิดจังใดนี่คือมุมมองของยายจ๋าและภาพที่เห็นในต่างแดนจ้า